ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย มีบทบทหนึ่ง ซึ่งพระสงฆ์ใช้สวด ใช้สวดในงาน สวดพุทธมนต์เสมอ อัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสลัง เมื่อหัวระลึก ถึงแม่ถึงพ่อผู้จากไปอย่างไม่มีไม่มีวันกลับ ว่าพ่อแม่นั้น เคยให้ชีวิตกับเรา ท่านให้เลือด ให้เนื้อ ให้ชีวิต ให้เสื้อผ้าทุก ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าอัฏฐาสิเม อากาสิเม แม่เคยป้อนข้าวแก่เรา แม่คอยประคับประคองสอนให้เราเดิน แม่คอยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราใส่เสื้อผ้าให้เรา แม่คอยจูงเรา แม่คอยนำเราไปโรงเรียน แม่คอยแนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เป็นพระอรหันต์ แม่เป็นปูชนียาจารย์ แม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลูก ญาติ แม่เป็นญาติ ญาติผู้ใกล้ชิดเลย ถือว่าญาติเป็นใกล้ชิดเรียงลำดับที่เราต้องเคารพนับถือ ตัวเรามีแม่มีพ่อ เพราะญาติจึงเป็นญาติ ไม่มีอะไรน่าไว้ใจเท่าแม่แล้ว แม่เป็นผู้ที่ลูกไว้ใจที่สุด มิตร แม่เป็นมิตรในเรือน มาตามิตังสเกคะเร แม่เป็นมิตรในเรือนของเรา ไม่มีใครเป็นมิตรเท่าแม่แล้ว ไม่มีใครน่าไว้วางใจเท่าแม่ เปตานังทักกินังทัชชา เมื่อแม่จากไปยังไม่มีวันกลับ เราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลให้แม่อย่างสม่ำเสมอ เพราะ ท่านบอกไว้ว่า มีลูก เหมือนปลูกโพไม่ใหญ่โตจะได้พึ่งพา เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ระลึกถึงท่าน เมื่อยามอยู่ก็มีผู้อุปถัมภ์เมื่อยามจากก็มีผู้อุปถัมภ์ เมื่อยามอยู่ก็มีผู้เลี้ยงกาย เมื่อยามพัดพากจากไกลก็มีผู้เลี้ยงวิญญาณ เมื่อยามอยู่ก็มีผู้อุปถัมภ์ เมื่อยามพัดพากก็มีผู้อุปถัมภ์ดังกล่าว ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เป็นสิ่งที่ลูกควรกระทำ อย่างยิ่ง แม่ยังอยู่ ก็ดูแลอุปถากและอุปถัมภ์เมื่อไม่อยากแม่จากไป ก็ได้มีโอกาสเลี้ยงกายของท่านเมื่อยามอยู่ก็เลี้ยงกายยามจากไปก็เลี้ยงวิญญาณ ใดดังกล่าวแล้วด้วยความกตัญญูกตเวทีและรู้คุณดังกล่าว วันนี้ท่านคณะเจ้าภาพ แห่งหมู่บ้านร่ำรวยคุณซุยล้างแซ่ตั้งคุณธเนศรัตน์องค์วัฒนพัฒน์ ได้สร้างความกตัญญูกตเวทีให้ปรากฏ แม่แก่ชราทุกทีทุกที ก็อาศัยลูกเนี่ย พาไปโรงพยาบาล พามาหาหมอ พามาฉีดยาพามาตรวจร่างกายพามาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแม่เท่านั้น ด้วยลูกเท่านั้นนะ เพราะว่าลูกทำทุกอย่างตั้งแต่ตื่นแต่เช้าอาบน้ำอาบท่าให้ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ใส่เสื้อผ้าให้หลังจากนั้นก็พามาโรงพยาบาลตรวจสุขภาพ เป็นรายเดือนบ้างรายสัปดาห์บ้างและรายวันบ้าง ด้วยความกตัญญูกตเวทีดังกล่าววันนี้เป็นวันทำบุญ ครบ หนึ่งร้อยวัน ในการนี้ คุณซุยลังคุณแซ่ตั้งคุณธเนศรัตน์องค์วัฒน พัฒน์ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลระลึกถึงคุณแม่ผู้จากไปยังไม่มีวันกลับดังกล่าว อาทาสิเมอากาสิเมยาตมิตาสขาจะเมเปตานังทักกินังทัชชาปุเพกตะมนุสลัง ขอบุญกุศลอันนี้จงบังเกิดมีแก่คุณยาย แก่อาม่าผู้ล่วงลับไปแล้วขอได้โปรดรับทราบว่าลูกของท่านมีความกตัญญูรู้คุณเป็นอย่างยิ่งหากว่าท่านเกิดในสถานที่ใดที่หนึ่งขอได้โปรดรับทราบในบุญกุศลอันนี้หากว่าท่านเกิดในที่สูงขอเทพพยดาผู้มีตาทิพย์หูทิพย์นำข่าวแห่งความเป็น ผู้มีความกตัญญูของคุณซุยลังคุณทะเลรัตน์ได้โปรดให้รับทราบเป็นลำดับสืบไปทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมาณชาลีตี